ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Control วาล์วไม่ดีนะครับ control วาล์วไม่ดี Control วาล์วไม่ดี control สูง ฟิลเตอร์ก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ครับ โอ้ใส่ฟิลเตอร์มาก็ ยังไงโอ้ย นี่ <laughs> ใส่จากไหนมาครับเนี่ย
ศูนย์ ไอ้หม้อน้ำนั้นคนอื่นไปใช้ก็ไม่เป็นไรก็งง สุดท้ายเราก็ไปเปลี่ยนเครื่องอ่ะ ไหนแค่นี้เองเหรอ อันนี้อะไรของแอร์
นี่แอร์ให้หม้อน้ำอยู่นี่
นี่แอร์
แอร์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่แหละคือตัวที่มันเสีย control valve
อ๋อ
เรียก control valve
เมื่อก่อนนั้นมันจะใช้เป็นอะไรนะเป็น เอ่อ
ตัวไหนฮะ
เขาเรียกอะไรมันอันนี้มัน auto ใช่ไหมแต่สมัยนี้มันไม่ต้องอะ แต่เป็นคลัตช์อ่ะ
แล้วก่อนมีนะคาร์ดไม่มีนะคาร์ด
ใช่เป็นหน้าคลัตช์อ่ะ เป็นหน้าคลัตช์มันจับมั่งจับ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 
ไม่มีนะคาร์ดครับมีแต่โมเล่อย่างเดียว
อืม
มันเทมาเหลืองนะครับนอนเหลืองเป็นหลัก
ปกติทั้งหมดสีอะไร
สีขาว
อ๋อ ก็นานๆก็จะดำเลย
นานๆก็จะ ดำเลยดำแล้วก็ เสร็จแล้วที่ถ้ามันดำก็
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ดำก็เปลี่ยนใหม่นะฮะมันดำ
ที่คือข้างในมันไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ฮะถ้ามันดำแสดงว่าข้างในมัน เสื่อมสภาพแล้ว
มีอายุของมันอะเนาะ แต่ศูนย์มันก็ไม่เคยบอกผมนะ
นี่คือไส้เดอร์นะครับไส้เดอร์ถอดมา ดำนะครับดำ ดำนะครับ ส่วนนี้ดำ ถึงว่าใช้ไม่ได้ส่วนนี้จะขาวก็ ไม่เกี่ยวครับตัวนี้ดำไม่ได้นะครับดำนี้ คอมมีปัญหาทันทีนะครับตัวนี้ ไส้เดอร์ดำมันคอมหมดสภาพหมดอายุ นะครับ เดี๋ยวถ่ายมาคอมให้ใหม่ เปลี่ยนไส้เดอร์ให้ใหม่ฮะ มันคอมเทมาก็ หมดสภาพฮะหมดสภาพ ถอดคอมมาแล้วครับ
เคย
ถอดคอมถอด หม้อน้ำด้วยครับเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยคันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำด้วยครับ
ร้านเนี่ย
หม้อน้ำท่อแตกมา
สังเกตดูว่า
จะล้างแผงครับ Toyota Altis 2010 2008 2010อยู่ประมาณนี้นะครับ2008 2012อย่างเงี้ย ไล่น้ำก่อนครับไล่น้ำก่อน ไล่น้ำออกก่อน ไล่สิ่งสกปรกก่อน ไล่สิ่งสกปรกก่อนครับโอ้ ยังไม่ลงน้ำยาครับไล่ ฝุ่นไล่อะไรออกก่อน ดำนะครับดำ น้ำดำ รถวิ่งไป180,000 ลงน้ำยาแล้วครับ ขาวจั๊วเลยทีนี้ น้ำยามาขาวจั๊วเลยครับ โอ้น้ำยาดำนะครับ น้ำดำเมี่ยมเลยครับ ขาวจั๊วเลยครับ น้ำดำครับน้ำดำ นะครับขาวเลย น้ำดำนะครับน้ำดำ ขาวจั๊วนะครับทีนี้ขาว ของเดิมๆเป็นสีแบบนี้นะครับ รุ่นนี้สีเดิมๆก็เป็นสีนี้ครับแสง ก็นานๆก็จะมีพวก ฝุ่นจะเกาะ ล้างออกขาวจั๊วเลยครับขาวเลยนะ น้ำขาวแล้วครับน้ำไม่ดำแล้ว น้ำไม่ดำแล้วครับน้ำขาวแล้ว ก็ไล่จนน้ำขาวนะครับโอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับ โอเค ล้างให้แล้วนะครับ คอมแอร์ให้ล้างให้แล้วเปลี่ยน control วาล์ว เปลี่ยน control วาล์วนะครับทีนี้ control วาล์วเก่า นะครับไม่ดี control วาล์วใหม่นะครับ นี่ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ใส่ แหวนล็อก เติมน้ำมันคอมเรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำมันคอมเรียบร้อยแล้ว ใส่ control มาเรียบร้อยแล้วได้ใส่ในรถแล้วเอาใส่ ในรถก่อน ใส่คอมเข้าไปแล้วครับ มันรู้สึกจะหนืดแล้วครับนะ รู้สึกน่าจะหนืดแล้ว วิ่งไปเสียง วาล์วก็เปลี่ยนแล้วนะครับวาล์วเปลี่ยนแล้วใส่วาล์วเข้าไปแล้ว ใส่วาล์วใส่หัวสายเข้าเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือวาล์วเดิมนะครับวาล์วเดิมที่ถอดออกมา วาล์วเดิมครับวาล์วเดิม ใช่ ใส่วาล์วใส่คอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยแล้วใส่พานเรียบร้อยแล้ว ลืมกด record คอมใส่เรียบร้อยแผงใส่เรียบร้อย ตอนนี้กำลัง vacuum อยู่ครับ เดี๋ยวใส่คาน หน้า ครึ่งคอม เติมน้ำยาแล้วครับ 8.5 8.3 8.5 8.3 7.8 ตอนนี้ไปแล้ว 7.8 7.8 องศา 7.9 อันนี้ก็เติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อย เช็ครั่วเรียบร้อย ดูข้างใน ข้างในได้กี่องศาตอนนี้ 5.6 องศา 5.6 5.9 โอเคครับ หนาวหนาว เปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่นะฟิลเตอร์ใหม่ครับเป็นคาร์บอน ครับฟิลเตอร์ใหม่คาร์บอนใส่ท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับใส่ท่านี้ โตต้าต้องใส่ท่านี้ เพราะตัวนี้มันจะไปดันขึ้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็แหย่ดูว่ามันแน่นมาข้างบนเนี่ย แน่นตึ๊บไม่มีช่องว่างนะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อย